จ้าพี่น้อง สาลี่พี่น้อง หมากเอเชอรี่เว้าพิษเว้าพิษ เชอรี่เชอรี่ เห็นบ่พี่น้องเชอรี่บ้านป้าแอม เดี๋ยวป้าแอมสิพาเบิ่งกัน เพิ่นเฮ็ดสาดเฮ็ดเสื่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกินซาเชอรี่ก่อน <laughs> เว้าพิษเว้าถืออีกแล้ว เชอรี่ มักเอิญสาลี่อยู่เรื่อยเชอรี่ป้าแอมกำลังสุกนะคะเชอรี่ป้าแอมนะ กำลังสุกแดง แซ่บๆได้พี่น้องรสชาติ ชาติอร่อยนะจ๊ะ <laughs> กินเชอรี่ก่อน กินเชอรี่ก่อน สดๆจากต้น หวานอมเปรี้ยวพี่น้องแซ่บอยู่ วิตามินซีสูงจ้า นี่ก็เป็นขั้นตอนการย้อมผือนะคะ พี่น้องย้อมผือแช่น้ำก่อนจึงเอามาย้อมเนาะ
บ่ไหนมันเป็นม่วงอยู่ยายลำ
เห็นบ่
อืม ม่วงอมทะอมอมน้ำเงินน่ะนะ
อืม เฮาบ่ได้เทน้ำมัน
สวยอยู่
เป็นสีน้ำเงินบ่
โอ้เป็นสีน้ำเงิน
อืมมันเป็นสีน้ำเงิน
ม่วงอยู่แต่ม่วงงอกหั้นนะแม่
เอาลงกำหนึ่งก่อน
งามแท้ๆว่าแต่เอาลงกับเขียวโลด
อืมเขียวเลยได้ สัญญาณแต่สีเขียวแก่นะมันเขียวบ่งามค่ะบ่
สีอะไรก็สีสีแดงกับต่างบาดสีโมงนี่มันกินมือแล้วโอ้โห
สีม่วงมันกินผักได้
เขียวโลดเนาะยาย
เขียวเลยได้
สีซิ่ว สีซิ่วเป็นคำพูดของภาษาอีสานสีซิ่วก็คือสีเขียวนะคะ
แล้วก็สีชมพูและสีก็บานเย็น
สีบานเย็น
งามจะได้เอ้า
นี่ ย้อมแล้วก็มาตากผึ่งให้แห้งพี่น้องแล้วก็ค่อยเอาไปตำสาดเนาะพี่น้องเนาะ ผึ่งให้มันแห้งก่อนนะคะ นี่ สีม่วงสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง สีพี่อย่างอีกเนาะบัดนี้ สีชมพูก็มี เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปตำกันแล้วพี่น้องบัดนี้ สองเอ้ยน้องสามเอ้ยน้องเพิ่น กลางไล่ค่ะพี่น้องกลางไล่แบบนี้ นี่แย่ขึ้นแย่ลงอยู่นี่แหละหูหลุมหูเทิงก็เป็นลาย <laughs> จักเอิญว่าจักว่าสิว่าว่าแนวใดจังจะเข้าใจ
กลางศาสตร์
กลางลายนี่
โอ้ยสิรับอหลี เสื้อเสื้อไปมึงนะ
ลายยกขึ้นก็สิอยู่ในหูนี่แหละ เว้าแล้วก็ผัดไทยบ่ทันถือมองอยู่โอ้ย <laughs> นี่เด้อ
มันเป็นอะไรคือไรมากมันคือบ่เดี๋ยวลง
ยายกลับกันเนาะ
อันนี้เป็นลายธรรมดาเป็นบ่ยายเว้นหูอยู่
เว้น
เว้นหูแล้วเนาะบัดนี้
มันน่ะบริเวณโค้งเล็กเลย
เว้นหู
พ่อลายแล้วเว้นหู
โค้งเล็กมันไม่ค่อยจะเห็นเป็นโค้งไปเลย
นี่เฮ็ดลายมาแล้วก็เว้นหู
บ่แม่นมันเป็นอันนี้พายุใหญ่ อันรถแล่นนำน่ะกันศาสตร์นี่
อ๋อแล้วจะมาเหตุการศาสตร์วะ
จักมันก็แล่นออม
เอาเอามันมาบางหันคือมันแก่เมื่อคืน
อันนี้ก็เป็นลายอีก ล็อกหนึ่งเด้อพี่น้องเว้นหูแล้วเด้อนี่
คือเขาเขามาลอง มันก็จะเป็นน้ำกันมาอีกเลย ตอนแล้วลงเมื่อยานทำเขาบอกเขาไปเติมบ้า
อันนี้เป็นล็อกหนึ่งอันนี้เป็นลายหนึ่ง
เขาเกือบจะน้ำขาดเพื่อนเป็นแบงค์แล้วนะ
มันขาด
เอาแบบส่งมัน
โอ้ยกูแสงก็ว่าส่งมันที่เล็ก โอ้มันมาใหม่บ่เพิ่นว่าแต่เก่าซื่อคือบ่ได้เป็นทรงนี้เพิ่นนะ เกิบอันอีกสีดำค่ะจักเฮียไปใส่ขิงหนึ่งเขาดึกใส่แมวของเฮาบ่ยังวะ แมวดำตัวนั้นมันมากัดแมวเฮาเขาเลย
ไปซ้ายไปเปิดเปิดหน้าข้างมึง
บ่แม่นยาย
จะเป็นเย็นข้างนอก ก็ปากขาบผมเลยเราบอกว่าเป็นบาน
แม่น มันซักผ้า แย่บัดนี้พี่น้องแย่ที่ละเส้นละเส้นจนแล้วพุ่นละ
ชาวบ้านวิ่งสักแล้ววิตาขาบพงทีออกมา
บ่ผ่านบ่
บ่ผ่าน
เครื่องซักผ้ากา ก็เซ็ตเลยเข้าไปเซ็ตมันค่ะ ก็บ่เก็บ มาเดี๋ยวกระบุเอามันตายกระบอกเก็บที่มันตายนะ
สีนี่งามอะไรงามแบบเย็น
เนาะสีเย็นตาเนาะอันนี้เนาะ
อ้าวสีมันเย็น
บานเย็น
สีเป็นตาเมาเหล่าไง
จะเมา
อันนี้คือไหมแยสาดเด้อพี่น้องเด้อไปจ้อหู้กลมๆทั้งปลายมันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่สิเอา เส้นผือนะแย่ลงไปแล้วก็ แย่ลงไปในหู้แล้วก็ค่อย ค่อยสอดเข้าไปมันจังบ่หลุดเนาะพี่น้อง สอดอยู่นี่ล่ะ ทีละเส้นทีละเส้นอยู่นี่แหละตามลายมันนับเส้นพร้อมได้พี่น้อง
แม่นบอก
ลายคันคันจักเส้น ยกจักเส้นลงจักเส้นเนี่ย นับพร้อมได้
ใช้คาเลาะ
ขาเลาะ ผู้บ่าวขาเลาะ ผู้บ่าวบ่มีแขว เพื่อสิได้ต้องอดทนแท้ได้พี่น้องนั่งหลังโคตรหลังแข็งแท้
จวดจ้าดอีกเลย
มองเก็บขยะย่ายเดี๋ยวไป ย่ายไปสูบน้ำมาบัดนี้ ก่อนเฮาสิมาตำสาดนี่เอาต้องเอาผือที่ย้อมสีเลย
สาว
เอาไปสูบน้ำก่อนเลยพี่น้อง
สาวทอสาด
มันจังบ่ขาดเนาะเวลาฟัดฟัดฟืมเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ มันจังนิ่มนะจ๊ะ ต้องสูบน้ำให้มันซุ่มๆก่อนเนาะ แล้วแล้วเฮาก็มาตัดริมมันออกเนาะพี่น้องนี่เพิ่นตัดริมมันออกกองไว้อยู่นี่ นี่คือริมมันเนาะ ตัดออกแล้วก็มาตัดเส้นด้ายทั้งหัวมันนี่แหละพี่น้อง ตัดเส้นด้ายแล้วมัดพี่น้องบัดนี้มัดปิด มัดเก็บเนาะ เพื่อกันมันหลุดมันหลุยเนาะพี่น้องเนาะ ทางหัวมันนี่สิได้มัดจ้ะ แต่ทางท้ายมันเพิ่นบ่ได้มัดเด้จ้ะเพิ่นถอด
ตามเร็วๆเนาะอันนี้เนาะ
ได้โลดเนาะ
บ่ได้ทันซ้ำตัดริมมันก็ดี ไว้แท้ๆใครแต่ข้าแต่ไปเก็บหมากอันเซอหลี
ตัดรีบจักกูแอมเราก็ตัดคือเฮาตำตัดไปเลยล่ะ
ตำไปน้ำตัดไปน้ำได้เดี๋ยวนี้ย่านแต่บ่เลี้ยว โอ้ตำเลยมัดไปพร้อม มัดโซนมันไว้แบบนี้เนาะ
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านนอกอีสานเฮาพี่น้องเอ้ย ตกแลงมากก็พากันไปลกผือมาไว้ตำทรงตำสาดเนาะพี่น้องเนาะ
มันมันหลอกเอาเบิดอะซีมันยังบ่ขึ้นมา
ตำไว้ใส่ ไว้ปูนั่งพี่น้อง ถึงสิปูกระเบื้องถึงสิปูหยังมันก็บ่คือปูสาดเพิ่นเคยนั่งสาด <laughs> นั่นลายสาดเพิ่นพี่น้อง
โอ้ลืม
ผืนนี้ลายนี้พี่น้องเอ้ย มือหนึ่งเพิ่นตำได้สองผืนพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นหยังคนลอยไปหาน้องเพิ่นบอก
ไปหาลงมอ
เราไปเอาปลา
เอาปิดดีๆนะลูกมันอา ฝาหม้ออา
แล้วแต่สิเฮ็ดลายไปบ่บัดนี้นะ
เว้ยลูกเขาน่ะคายเงินตัวน่ะ กินแล้วก็คายไปพร้อม
อุ้ยสาดยายมี
เอาตัวออกเอามาลงกีฬามันเลย เอามันลงไว้กีฬา
หอนคักหอนแน่
ไปเก็บอืมยานางความหำ
เฮากายไปเฮาเห็นเด็กน้อยของกระป๋อมตากแดดอยู่สามสี่คน
สี่ร้อยบาท จะขาดบ่ บ่แม่นเขาปิดน้ำบ่
ซุ่มเบาเมฆ
น้ำคือบ่ไหลไปเบิ่งให้เด้อทางออกเมืองแล้วกอกว้าวเพิ่นนะเฮ้ย
ร่างซ้ายจะขี่รถโล
อืม
เดดอยู่
อืม
บอพี่บอพี่
พี่มาบ่
มันขี่รถตากแดดอยู่นี่
ตัวสามสี่สามตัวนี่เฮ้ย
ส่วนทางนี้นะถอดออกให้ซื่อหรือวะนี่
สมองประกอบฟิวเบิด
อืม
ได้จักพื้นแล้วเดี๋ยวนี้จำมาเนี่ย
ถอดเล็กออกซื่อๆ
ก็เปลี่ยนเลย ตัวไวว่าแต่
ภาษีมือหามุนเบิดภาษีเพิ่น
ก็คือกล้าว่าไวว่า
บ่ว่าแล้ว โยก็ยังเห็นแพ้ๆแล้ว
เฮาน่ะนั่งจนแอวยอบ่บัดนี้ <laughs> เพิ่นผัดว่าไว้ว่า
เขาเบื่อเลย เขาเริ่มเบื่อเลยทีนี้ นั่งอยู่แต่หมองเก่าเลยเนาะยังมี มันยังมีก็พาไปโลกอีกเลยค่ะ
อยากไปคือได้เฮาได้หันเนาะ
<laughs>
น่ะมาตัดฝุ่นแล้วตอนนี้นะ
ยังนอนกระเบิดดอกสีสิเบิดเลย
ถอดออกง่ายๆนะนี่บ่ทางนี้นะ
เหมือนสาดสั่งเด้เนาะให้ทีมมาแถวนี่สั่งเก็บลงว่าอยู่
อ้าว
อืม
บ่ว่าจะไปให้ทั้งหมดบ่ให้ดอก
ถอดเล็กออกแล้วแล้วแหละ
เอาไปซ้อมเอา
อืมง่ายดีนะทางนี้เนาะ
เพราะว่าลุ้นลุ้นในนี้นะเก็บง่ายลุ้นในนี้นะ
นะจะ
มาแกะมาแกะมานั่งอยู่ไปให้ไม่ได้แกะหายไป
แก้ให้
มันสินอนไหมเท่าเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยดีแหละมันนอนนะคำมามันนอนพี่แหละ
หมูจะมันลอยกินย้ำไหนหานาเท่ากองนี่ร่อนอยู่เปลือกมา
อืม
บริเฟาบริ
เอาก็ได้แล้ววะก็ไปหาเงินก็ได้เงินแล้ววะ
แต่เฝ้าซื่อๆกับบ่ได้น้ำเลยเนาะ
ว่าเขาก็แมงหาเนาะไปนั่งเฝ้ากับบันไดเงื่อนเนาะ
มัด
มาเด้อพา
ซนมัน
รับเงิน
ไปย่างเฝ้าตัวกันเลย
บัดนี้พี่น้องเอ้ยมัดซนมันบัดนี้
เจ้าทำงานคอยเป็นคนรับเงิน เจ้าต้องใส่สูตรยาเจ้านั่น
ไปสิกองขาลงโต๊ะหัน
ยาบ่ต้องเอาดอกเงินมาเนี่ยลูกลูกไผสิเอาบ่ได้โดนเลย อืม
มากินบัดนี้
ยาบ่ต้องเอาดอกยาเท่าเลยเงินหามาเงินนะ
อ้าวอ้าว
ชวนไปอยู่ผู้สาวบ่ไปไปไปเป่า
สาดที่แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาดที่ตำเสร็จแล้วที่ทอเสร็จแล้วนะคะ เสื่อเนาะค่ะเนาะภาษากลางเพิ่นเอิ้นเสื่อ เสื่อจากกกนะคะ ต้นกกต้นผือนะคะบ้านเฮาเอิ้นต้นผือ ที่มันอยู่ในหนำในหนอง ที่อั่นมันเกิดเองนะพี่น้องเพิ่นไปเก็บเอา มีหลายสีหลายลายจ้านี่ เอาไว้ปูนั่งแถวพื้นแถวเดินแถว อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็นิยมเอาไปโม้บุญแถวบ้านเฮาเพิ่นก็ นิยมเอาไปโม้บุญ เวลามีบุญมีหยังเพิ่นก็นิยมเอาไปโม้บุญ ไปขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าแอมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าแอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นไดพี่น้องนี่ ผลงานยายมี <laughs> เสื่อที่ยายมีทอด้วยค่ะพี่น้องนี่ เสื่อที่ยายมีทอ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าแอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ